สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่จ๋าชาแนลนะ วันนี้แม่จ๋าอยู่ที่ อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้พามาชมป่าอ้อยนะคะ อันนี้คือ เขาตัดเป็นตอที่สองแล้วนะ อันนี้เพิ่งตัดช่วงเดือน มีนาคมนะคะ ดูตอนนี้คือเดือนพฤษภาคมดู สูงท่วมหัวแม่จ๋าแล้วเนี่ย อ้อยนะคะ โตเร็วมาก ปลูกทีเดียวเก็บเกี่ยวหลายปี ระยะพื้นที่ตรงนี้นะคะ ประมาณสามไร่นะ จากที่แม่จ๋าถามข้อมูลจากคุณคุณปู่นะคะ ที่แกทำคุณปู่แกทำคนเดียวนะ แต่ว่าก็มีบ้างที่ต้องจ้างจ้างคนมาช่วยทำเอา เอาหญ้าเอาอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนใส่ปุ๋ยใส่อะไรคุณปู่เขาก็ทำคนเดียว คุณปู่นี่อายุเจ็ดสิบแล้วนะทุกคน ดูแกทำได้ขนาดนี้ ถามคุณปู่นะคะ แกบอกว่าเนี่ยคือบ้านแกนะ แกจะทำบ้านอยู่ในอยู่ในไร่อ้อยของแก น่ารักนะคะ ถามคุณปู่แกบอกว่า อ้อยอ้อยไร่นี้นะคะ เป็น แกปลูกส่งส่งโรงงานนะ คือทางโรงงานเขาจะให้พันธุ์อ้อยมา แล้วก็ ให้ปุ๋ยมาให้ยามาเนี่ยหมายถึง แล้วก็ เขาก็ ยังไม่ได้หักนะ เขาจะหักตอนที่เก็บผลผลิตนะคะ สมมติตรงเนี้ยได้แสนหนึ่งอย่างเงี้ย เขาก็จะหักค่าปุ๋ยค่ายาค่าต้นพันธุ์อะไรไป คุณปู่บอกว่า ก็ได้กำไรครึ่งหนึ่ง คือได้กำไรแยกออกมาคือห้าหมื่นนะคะ เขาก็จะหักต้นทุนหักค่าต้นพันธุ์อะไรไปห้าหมื่นอย่างเงี้ย ส่วนคุณปู่แกก็ดูแลแบบ ก็ดูแลแบบคนแก่ก็ดูได้อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็มีจ้างจ้างคนงานบ้าง เวลาที่ ที่แบบ ที่แบบต้นหญ้ามันเยอะ แล้วเขาก็จะใช้รถไถมาพรวนร่องด้วยนะ สังเกตว่ามันเป็นร่องๆ เห็นไหม เขาจะปลูกเป็นแถว แม่จ๋าก็สนใจนะ คิดอยู่ว่า นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นไร่ของของพ่อจ๋านะ ก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมแถวหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็ปลูกมันอยู่ แม่จ๋าก็ ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาไม่ปลูกมันนะ เขาปลูกอ้อย นะคะ ปลูกอ้อย ปลูกข้าวโพด ปลูกมันเทศ เขาได้ดีกว่า ได้ดีกว่านะทุกคน อันนี้ต้องยอมรับนะคะ เนี่ยเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากเลยทุกคนปลูกอ้อย คุณปู่บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะดูแลเขานะคะ ถึงเวลาเขาก็มาตัดเอาเองเลยนะ ทางทางบริษัทอ่ะเขาก็ออกมาตัดเอาเอง แล้วเขาก็จะหักค่าต้นพันธุ์ค่าปุ๋ยค่าอะไรอย่างเงี้ย ที่เหลือก็คือกำไรของคุณปู่ ดูแกมีเงินสร้างบ้านของแกเอง ในวัยเจ็ดสิบปีนะคะ สุดยอดเลยนะคะ อ้อยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่เกษตรกรเรา ถ้าใครมีพื้นที่นะคะ แล้วก็มีแบบแหล่งรับซื้อที่สำคัญเลยก็แหล่งรับซื้อนี่แหละนะคะ แถวบ้านแม่จ๋าที่อุบลเขาไม่ปลูกกันนะ เพราะว่ามันไม่มีที่รับซื้อนะคะ แถวเขตอำเภอโพไซบ้านแม่จ๋าเนี่ยที่อุบลราชธานีนะคะ ไม่ไม่มีคนปลูกอ้อยนะ เพราะว่ามันไม่มีที่รับซื้อ มีก็ไกลนะคะ มันก็ไม่คุ้มนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็มานำเสนอเรื่องอ้อยเนาะนะคะ เพราะว่าแม่จ๋าสนใจอยากจะปลูกเขา แม่จ๋าก็เลยมาสอบถามข้อมูลกับคุณปู่ที่แกทำสวนอ้อยที่อยู่ตรงข้าม ตรงข้ามกับไร่ของพ่อจ๋านี่แหละเนี่ย ตรงข้ามกันเลยนะคะ แต่แบบอีกฝั่งนึงเขาปลูกอ้อย อีกฝั่งนึงเขาปลูกมัน แต่ว่าแม่จ๋ารู้สึกว่าปลูกอ้อยเนี่ยมันจะ มันจะง่ายกว่าแล้วก็ได้ได้ดีกว่าด้วยนะคะ ว้ายรถมาอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามให้แม่จ๋าด้วยนะ